รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอน
แจ๊คลาบวช
อ่ะอีกนิดนึงอ่ะอ่ะอ่ะใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วอ่ะนี่นี่นี่ค่อยค่อยค่อยวาง
แวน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 มาเซ่มาเลย แวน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 ให้ไวให้ไว มาเต่าๆอย่างเงี้ยจะชนะได้ยังไง อย่างงี้
ช่วงนี้อากาศมันหนาวๆนะป้านะ
เอออย่างนี้ต้องตำให้แซ่บสะใจไปเลย มาอีกแล้ว
แวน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 
แถวนี้ลมแรงดีนะป้านะ ว้า ใครกันแน่ที่เป็นเต่าอ่ะไว้ได้แค่นี้เองเหรอแจ๊ค
แวนหน่อยแน่ไอ้เต่าเรียกพี่หน่อยทำเป็นแซง แวน
มัน น่ารำคาญจริงๆอย่างนี้มันต้องเจอสากลอยฟ้า
แวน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 อี ไอ้ทะเลทลาย เจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ย
ดีต้องโดนซะบ้าง
สมน้ำหน้าโดนสกัดดาวรุ่ง
เออถ้าเองยังปั่นเล่นแถวนี้แล้วก็จะโดนเหมือนกันนั่นแหละ
ไปดีกว่าไว้รุ่นเซ็งอ่ะ
สภาพรถถึงกับยับเยิน โถ่เอ้ยแม่ ไม่แนวเลย
หาอะไรนะนงแนวอะไรไม่รู้จักและจะโหทำไมเนี่ยเองจะบวชไหมเดี๋ยวข้าจะหาคนมาโหให้
โอ้โหยอะไรกันเนี่ยทำไมพักนี้แม่พูดเรื่องบวชบ่อยจังเลยอ่ะ
ไม่พูดได้ยังไง เองดูลูกป้าติ๋งหลานหยิบปริกเขาบวชพร้อมกันหมดเลยนะ
โถ่เอ้ยก็แจ็คยังไม่อยากบวชนี่นา
แต่เรา
โอ้ยถึงกับริ้ว้โอ้ย
เฮ ย
เอ้ยโอ้ย
เอ อ๋อ
ของขึ้นเหรอ
คิดออกแล้วแจ๊คจ๋าบวชให้แม่เถอะนะลูกนะ
ฮะ ไม่เอานะจ้าจ๋า
นะ ถ้าสึกแล้วอ่ะแม่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้นะจ๊ะ
ไม่เอาอ่ะ ฮะฮะอะไรนะอะไรนะมอไซค์เหรอแม่แม่จะซื้อให้แจ็คจริงๆเหรอ
จริงจ้าจริงจ้าลูกจริงจริงจริง
โอ้ยโอ้ยปิง แล้วเราก็จะซิ่งซิ่งแล้วก็ซิ่ง เท่เหมือนมาริโอเมาเลอร์สาวรักสาวหลงกันทั้งซอย บวชจะแม่แจ็คจะบวชบวชพรุ่งนี้เลยนะยิ้วยิ้ว้ยิ้วว้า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 ว
ฮะ โอ โอ้ ยปลื้มเจ้าข้าเอ้ยพรุ่งนี้ลูกข้าจะบวชแล้ว
อ้าว ดีใจด้วยดีใจด้วยนะ
ได้บุญได้บุญดีมาก
เฮ้เน่ดีใจดีใจเราจะบวชแล้วจะ จะบวชบวชบวชเพื่อมอไซค์
ดีจริงๆเลยเป็นลูกที่ดี
แจ็คบวชแล้ว โอ้โหดูชุดเดินเดิน โอ้ย โอ้ย
นิมนต์เณรแจ็คทางนี้เลยจ้า
อาฮะเชิญจ้ะ อายุวันโนน้ำขังเอ้ยไม่ใช่สุขขังพลัง
สาธุ
ให้อย่าลืมสัญญานะโยมแม่ปิ๊งปิ๊ง
ค่ะไม่ลืมค่ะ
ดี กวาดแล้วก็กวาดกวาดโอ้ยฝุ่นตลบ <laughs> โอ้ย เหนื่อยจังเลยอ่ะเฮ้ยไอ้เนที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 มานี่เร็ว
ฮะ
come on come on come on baby
อ๋ออ๋อ มีอะไรเหรอครับ
ช่วยกวาดต่อให้ทีนะพอดีปวดท้องต้องปุ๋งด่วนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะนะไปแล้ว
ฮะ โอ้อ๋ออ๋อ อะไรนะ อ้าว โอ้ย อุ้ย ทำไมล่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วปวดชิงช่องโอ้ยปวดเหลือเกินนะ ฮะเฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงกุกกุกกักกักอะ เฮ้ยเฮ้ย โถ่เอ้ย นึกว่าอะไรซะเฮ้ยผีหลอกใครน่ะออกมานะ
คือคือคือแหมก็มันหิวนั่นเนนแจ็คเองไม่ใช่ปอบ
โอ้ยไม่ต้องไปห้องน้ำแล้ว
วันนี้อากาศดีจริงๆเลย
ใช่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 เอ๊ะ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 โอ้โหมอไซค์มอไซค์สีแดงปี๊ดเลยโอ้ยสวยแหลมมากๆโอ้ยโอ้ยอยากสัมผัสอยากสัมผัสอยากสัมผัสโอ้ยเอาละละ แค่เฉยชมก็ยังดี
เอออ๋อ อ้าววันนี้เณรแจ็คไม่ได้มาด้วยเหรอเจ้าข้าหลวงพี่
ฮะหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยเมื่อกี้ยังมาด้วยกันอยู่เลยอ่ะ
เณรแจ็คอยู่ทางโน้นนะขอรับ
สัมผัสได้สัมผัสแล้วโอ้ยโอ้ยเป็นบุญมือเป็นบุญตา
เณรแจ็ค
ขอโทษครับ คือมันลืมตัวนะครับ อับปั๊บอับปั๊บปั๊บปั๊บอับปั๊บปั๊บปั๊บนี่มันต้องมีเทคนิคในการกวาดกวาดยังไงให้มันเละเทอะ เลอะเทะไอ้เนนทีเรามองไปมองมานะเออเราว่าไอ้ไม้กวาดเนี่ยมันก็คล้ายๆเจ้าซิ่งอยู่นะ
เณรแจ็คคงจะคิดถึงเจ้าซิ่งมากเกินไปนะ
งั้นแจ็คจะ adapt จากด้ามไม้กวาดให้เป็นแทนมอไซค์ไปแล้วนะวัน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 
อ้าว เฮ้ยไม่ไหวเลย
ไปเลยเจ้าซิ่ง let's go วันวันวัน วัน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 
อ๋อ
หลวงพี่ครับปล่อยเณรแจ็คไว้แบบนี้จะดีเหรอครับ
ใช่ครับหลวงพี่เณรแจ็คเล่นให้ผมกวาดลานวัดแทนทุกวันเลยเมื่อยไปหมดแล้วล่ะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ นั่นไง เณรแจ็คมานี่หน่อย ได้ได้ครับได้ครับมีอะไรล่ะครับ หลวงพี่ถามตรงๆนะทำไมเณรแจ็คถึงคิดจะบวชอ๋อ เพราะบวชแล้วแม่จะซื้อมอไซค์ให้นะครับ ครับครับครับ การบวชนะถือเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของลูกผู้ชายไทยนะ ยังไงล่ะครับหลวงพี่ เราบวชเพื่อทดแทนคุณของบิดามารดาแต่เณรแจ็คบวชเพราะต้องการสิ่งของตอบแทนแบบนี้มันดีแล้วเหรอ
เณรแจ็คอ่ะอาจจะไม่ทันได้สังเกตนะว่าโยมป้าจี๊ดน่ะเปลี่ยนไปตั้งแต่เณรแจ็คบวชละ
เปลี่ยนไปยังไง ใจดีขึ้นเหรอ
เอาไว้เณรแจ็คลองไปแอบดูเองก็แล้วกัน
เหรอได้อืมมันจะเป็นไปได้อะ
โอ้ย
ป้าจี๊ด
หา
เอาตำปูแซ่บๆถุงหนึ่งจ้า
โอ้ได้เลยจ้า โอ้โอ้โอ้จะเป็นลม โอ้ยแทบจะหยิบสากไม่ไหวนะเนี่ย
อ๋อป้า จะตำไหวไหมเนี่ย ป้าไปทำอะไรมันเนี่ย ผอมไปตั้งเยอะเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรหรอกจ้าตอนนี้กำลังเก็บเงินซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกชายอยู่นะ
โอ้โห ป้าเนี่ยรักลูกเนอะ ยอมอดจนตัวเองผอมแบบนี้เลย
ทำยังไงได้ล่ะก็ป้ามีลูกชายคนเดียวนี่นะ
แม่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ครับแม่ แจ็คขอโทษแม่ เฮ้ โยมแม่ ไม่ต้องซื้อมอไซค์แล้วนะครับ
อ้าวทำไมล่ะเณร ไม่อยากได้แล้วเหรอ
อาตมาอยากบวชเพื่อทำหน้าที่ของลูกชายที่ดี แค่นี้ก็พอแล้วละจ้ะแม่
โอ้ โถลูก ลูกแม่ โอ้
เณรแจ็ค พรุ่งนี้ก็จะสึกแล้วสินะ
ครับหลวงตา
บวชครั้งนี้ เณรแจ็คคิดว่าได้อะไรไปบ้างหืม
อืมบวชครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่าแม่รักผมมากแค่ไหนครับ
อืม
อ๋อ
เนนแจ็ค
อืม
โอ้ยแจ๊คแจ๊คเอ้ยตื่นได้แล้วลูก
ฮะฮะไอ้ แย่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 แล้วแย่แล้วแย่แล้วอ้าวปั๊บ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 ให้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 
เอ๊ะอ้าวจะรีบไปไหนแต่เช้าล่ะนั่นน่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะแม่เก็บกดมานานจะต้องไปแว้นให้หายคิดถึง
อย่ากลับให้มันค่ำมากนักล่ะแม่รอกินข้าวอยู่นะ
จ้าแม่ แว้นอย่างมีสติซิ่งไม่ต้องใช้น้ำมันต้องเจ้าซิ่งของแจ็คเท่านั้น
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ